Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
อ่ะไปเลยนะ ไปเลยจ้ะ
ค่ะ
เอาแล้วนะอ่ะพูดถึงการเป็นพรีเซนเตอร์ของ Sparkle ครั้งนี้นะคะน้องหลิง
ค่ะดีใจมากที่ได้เป็นครอบครัวของ Sparkle ค่ะก็ขอฝาก
อ่า
Sparkle ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะพร้อมพรีเซนเตอร์ค่ะ
อ่า
ใช่
ส่วนตัวเราเป็นคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องช่องปากอะไรมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ส่วนตัวให้ความสำคัญมากค่ะคือจริงๆหลิงเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ความสะอาด กับความเขาเรียกว่าอะไรอะความสะอาดของตัวด้วยแล้วก็ช่องปากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลิงรู้สึกว่าแต่ละวันหลิงแบบเจอคนเยอะมากอย่างสัมภาษณ์สื่ออะไรอย่างเงี้ยเจอพี่ๆเยอะมากแล้วถ้าเรามีกลิ่นปากหรือว่ามีคราบอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็จะไม่มั่นใจซึ่ง
อ่า
Sparkle ทำให้กลิ่นปากของหลิงสดชื่น ขาวมีรอยยิ้มที่มั่นใจได้สุขภาพช่องปาก แข็งแรง หลิงก็มั่นใจในการสัมภาษณ์สื่อครั้งนี้และตลอดไปค่ะ
เออ
หลิงหลิงทีนี้มันมีหลายกลิ่นเราชอบกลิ่น
มีคน
ค่ะ
ไหนมากที่สุดเอารสชาติไหนมากที่สุด
ค่ะจริงๆ Sparkle เขาออกมาแบบหลายรสเขาเรียกว่าหลายกลิ่น
อ่า อะไร
หลายกลิ่นแล้วก็มีหลายเขาเรียกว่าหลายจุดประสงค์อะค่ะให้เลือกเหมาะกับ
อ่าใช่
สไตล์ที่ไม่เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรคุณใช้ชีวิตสไตล์ไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ใช่
อืม
อย่างหลิงก็จะใช้ชอบหลิงชอบ สูตรออกใหม่ล่าสุดค่ะเป็น Sparkle Natural Propolis นะคะ แล้วหลิงก็จะใช้คู่กับอย่างหลิงเป็นคนที่ชอบกินกาแฟก่อนออกกำลังกาย
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะพอกินกาแฟเสร็จหลิงก็จะใช้ตัว Coffee ค่ะเพื่อที่จะลด คราบพลักแล้วก็ลดกลิ่นปากจากกาแฟด้วยชากาแฟด้วยค่ะ
ค่ะ
มีแนะนำให้คนอื่นใช้ตามเราบ้างไหม
มีค่ะอย่างถ้าใครที่แบบไม่รู้จะเลือกอะไรก็ ง่ายๆเลยรสแบบ original ช่วยฟันขาวแล้วก็ช่วยกลิ่นเขาเรียกว่าหายใจสดชื่นช่องปากสะอาดค่ะแล้วก็ขาวด้วย
อ่ะให้ฝากทีเลยค่ะสำหรับ Sparkle ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ ค่ะก็ขอฝาก Sparkle อีกครั้งนะคะมีหลายรสหลายกลิ่นให้เลือกเลยนะคะก็ สามารถไปเลือกตามสไตล์ที่ตัวเองชอบนะคะให้ Sparkle ดูแลสุขภาพช่องปากให้คุณนะคะฝากด้วยค่ะ
อ่ะล่าสุดเห็นว่าเพิ่งกลับจาก fan meet ที่สิงคโปร์มา
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
โอ้เป็นครั้งแรกของหลิงออมนะคะที่ไปจัดแฟนมีตที่สิงคโปร์แล้วก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยที่ไปเที่ยวสิงคโปร์
อ่าฮะ อ๋อเหรอ
ใช่ซึ่งหลิงรู้สึกประทับใจเมืองสิงคโปร์มากแล้วก็แฟนๆสิงคโปร์ที่ให้ต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
react ของแฟนๆที่นู่นเขาต่างจากชาติอื่นยังไงบ้างดีกว่า
ต่างจากชาติอื่นเหรอ อืมจริงๆเขาก็ดูมีความสุขกันทุกที่นะคะใช่สิงคโปร์ก็เช่นกันค่ะแล้วก็
อา อา
คือด้วยที่ว่าเป็นครั้งแรกของเราที่ไปสิงคโปร์ด้วยแล้วแฟนๆสิงคโปร์ก็ดูแบบเฮ้ยมาสักท
อีาเหมือนเขารอนานแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ได้เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็ดูดีใจเป็นพิเศษ
อืมหลายคนก็แซวบอกว่าคนชาวสิงคโปร์เป็นผู้ประสบภัยเลยเพราะว่าเราไปสร้าง
ค่ะ
moment ให้เขาเขินจนตัวบิดอะไรอย่างงี้ <chuckles> อะไรมันจะหวานขนาดนั้น
จริงเหรอ ก็ ก็ปกตินะไม่ได้เป็นหวานเป็นพิเศษก็ปกติตามหลิงออมเลยตามสไตล์หลิงออมที่เล่นอยู่บนเวทีใช้ชีวิตปกติ
อืม
เล่นปกติพูดคุยปกติเลยค่ะ
อา
ค่ะ
คือที่สิงคโปร์คืองอแงมากเพราะว่าโปรตีนหายเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
<sighs> โปรตีนหายคือไม่ใช่อะไรหรอกถ้าคือจริงๆโปรตีนหายมันไม่ได้เป็นเรื่องเสียใจแต่ว่าความคือมันหลิงมีความตั้งใจมากที่ก่อนหน้าเนี้ยหลิงตั้งใจสะกดจิตตัวเองไว้แล้วพรุ่งนี้ต้องหยิบโปรตีนเข้าไปในกระเป๋าเดินทางเสร็จปุ๊บก่อนออกจากโรงแรมอะหลิงก็จะสะกดจิตตัวเองว่าหลิงอะต้องกินโปรตีนคืนนี้เพราะว่าคือช่วงนี้หลิงกินเยอะมาก
เออ อะฮะ
กินเยอะมากจริงๆอย่างเมื่อวานหลิงก็กินอาหารบนเครื่องแล้วก็กินไอติม2ถ้วยแล้วก็กินชาบูชาบูเสร็จหลิงก็กินทุเรียนอีกอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่กินโปรตีนอะหลิงจะกินเยอะมาก
อา อา โอ้โฮ เออ
ก็เลยหลิงก็ตั้งใจไว้ว่าแบบเออกินมื้อนี้เสร็จปุ๊บตอนเย็นกินแค่โปรตีนจบ
อา
ฉันจะฉันจะควบคุมตัวเอง
เออ
สรุปมันหายค่ะทุกคน มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบมันเป็นเรื่องใหญ่ทุกคนก็เลยกลายเป็นว่าเออช่วยกันหาโปรตีน
ลืม
ของหลิงหลิงคองค่ะแต่ว่าจริงๆไม่มีอะไรหรอกเราสุดท้ายเราก็ไปกินโจ๊กกบ
อ๋อ
ของขึ้นชื่อของสิงคโปร์
มันแทนกันได้เหรอลูก <laughs>
มันก็ <laughs> มันไม่ได้มันแทนไม่ได้แต่ว่ามันก็ไม่มีวิธีคือการที่กินโปรตีนของหลิงเพราะควบคุมอาหารอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็แบบ ด้วยที่ว่าเราแฟนมิตแล้วเราต้องใช้พลังเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออไปกินโจ๊กกบ
อ๋อ อา
หลังจากนั้นหลิงก็ใช้ Sparkle แปรงฟันก็เลยขาวสะอาดใสชิง
โอ้โฮ คน
อันนี้คือเคล็ดลับการดูแลของนางฟ้าใช่ไหมคะ
ที่ต้องกินโปรตีนอย่างเงี้ยเหรอเป็น
ของ เรา ใช่คือด้วยที่ว่าเราเล่นเวตด้วยแหละกล้ามเนื้อของเราสำคัญก็เลยแบบเออต้องกินโปรตีนใช่ค่ะ
อา เห็นกระแสที่คนไปแซวเยอะไหมว่าโอ้นี่คือสีหน้าของคนที่โปรตีนหายอะไรอย่างงี้ <chuckles>
แล้วหลิงหลังจากที่เหมือนทุกคนก็งอแบบหมายถึงว่าทุกคนเขาก็เอาโปรตีนมาให้เลือกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อุ๊ยจริงเหรอ
แต่หลิงเป็นคนที่ถ้าต้องกินอะต้องกินอันที่หลิงเลือกอะไรอย่างเงี้ยสมมุติอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็คืออยากกินก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้
อา
เออก็เลยพอเขาถ่ายอัดไว้อะ แล้วหลิงกลับไปดูหลิงก็เขิน
อา
น่าอายมากเลย
เฮ้ยแต่น่ารักจะตาย
ดูงอแงเออแต่
อา
เรามีโอกาสได้ไปเที่ยวสิงคโปร์ไหม
ว่า ค่ะ ก็มีโอกาสหลังจากที่เขาเรียกว่าอะไรอะก่อนขึ้นโชว์วันหนึ่งเราก็ได้ไปชมเมืองไปของไปเขาเรียกว่าไอ้ที่ดังๆอะที่มี ต้นไม้สูงๆที่สิงคโปร์ใช่แล้วก็
อ๋อ
หลังจบโชว์ก็ไปกินของขึ้นชื่อที่นั่นซึ่งเป็นโจ๊กโกะค่ะ
เอาอีกแล้วหมกมุ่นอยู่กับโจ๊กกบ <laughs> love เลยใช่ไหม
หนู love love มาก food lover ค่ะ
เออ อ่ะอีกอย่างหนึ่งหลายคนก็พอได้เห็นเบื้องหลังก็รู้สึกสบายใจเพราะว่าได้เห็นรอยยิ้มของหลิงออมกลับมาเป็นเหมือนเดิ
อาใช
มเออ เป็นยังไงบ้างคะ
่
อย่างเงี้ยหลายๆที่เป็นห่วง
ใช่ใช่ ใช่จริงๆจริงๆก็ดีแล้วหมายถึงว่าเราเองก็ระวังตัวมากขึ้นแล้วก็คนรอบตัวเราก็เป็นห่วงเราด้วยอาจจะด้วยกำลังใจของซึ่งกันและกันแล้วก็
เออ
เราก็ดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็ชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คลายกังวลมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นใช่ค่ะ
คือมันเหมือนกับว่าจะกลับมาใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกติอย่างเดิมไหมคะหรือว่ายังมีนิดนึงที่ยังต้องแบบระมัดระวังหรือระแวงอยู่อะไรเงี้ย
อืก็เกือบปกตินะคะแต่ว่าอย่างอย่างสมมุติไปที่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็
อา
จะอาจจะระวังหน่อยใช่ แต่ตอนนี้ก็คือจริงๆก็เกือบปกติเลยค่ะ
อืม ให้กำลังใจพอไปเจอกันให้กำลังใจกันยังไงบ้างเพราะว่าแน่นอนว่าโอเคอาจจะสบายใจขึ้นแล้วแหละแต่พออยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
ให้กำลังใจกันยังไงบ้างเหรอจริงๆเราก็คือพยายามไม่เน้นเรื่องนี้แหละหมายถึงว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติแล้วก็คอยคอยคุยกันคอยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยให้เรื่องนี้หายไปจาก
อืม
เท่าที่เราดูน้องออมก็ยังมีความกังวลอะไรอยู่บ้างไหม เท่าที่เราเห็นอะ
จริงๆเท่าที่เราเห็นน้องออมก็เกือบปกติแล้วนะคะใช่
ยิ้มได้แล้วสดใสได้แล้ว
ยิ้มได้สดใสเหมือนน้องออมสดใสปกติเลยค่ะ
หรือเพราะว่าอยู่ข้างพี่หลิงน้องออมก็เลยสดใสได้เหรอหรือเปล่า
เปล่าเขาเป็นคนสดใสน่ารักอยู่แล้วค่ะใช่
เออ
มีอาบูชิเก้นคอยเยียวยาใช่ไหมคะ
อ๋อใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือหลิงส่งอาบูชิเก้นไปให้แล้วเออ
ขออีกสองคำถามนะอย่างเวลาไปไหนกันที่มีงานสองคนนะคะก็ช่วยกันระมัดระวังไหมคะ
เออ
อืมช่วยกันช่วยดูแลกันและกันแล้วก็ ก็หมายถึงว่าก็คอยช่วยดูกันตลอดค่ะ ใช่ ไม่ใช่แค่เราสองคนด้วยคนรอบข้างก็ช่วยกัน ดูแลเราตลอด
เห็นแฟนๆตั้งข้อสังเกตว่าพี่หลิงจะไม่ค่อยกดไลค์ไอจีรูปน้องออมที่แบบค่อนข้างเซ็กซี่ค่ะอย่างล่าสุด วันเกิดที่ผ่านมาก็ไม่ได้กดเป็นเพราะอะไร
นะ
ไม่ผ่านพรบหรือไง
เป็นเพราะว่าเขาใส่ชุดเซ็กซี่เกิน
ไม่ผ่านสกรีนเรา
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
มันเป็นความห่วงหรือความยังไงคะหงุดหงิดใจหรือยังไงคะ
เออ
มันกดไม่ลง
เอ้ย
ไม่รู้ทำไมแต่มันกดไม่ลงค่ะ
หรือกดเบิ้ลหรือเปล่ากดสองที
เออ
อาจจะกดสองทีแล้วก็ยกเลิกเหรอกดสองทีก็คือไม่มีหัวใจใช่ไหม
ใช่
มันกดไม่ลงอ่ะเซ็กซี่เกิ
หวงเหรอ
ห่วง
น
หวงเหรอหรือยังไง
หรือเปล่า
ก็ไม่หรอกเขาก็สวยสวยเซ็กซี่ตามสไตล์เขาแหละ
เออ
แต่ไม่รู้ทำไมกดไม่ลง
ต้องบอกเขาล่วงหน้าไหมว่าแบบทีหลังพอครั้งหน้าต้องบอกว่าออมต้องลดดีกรีลงหน่อยนะอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่เคยห้ามเลยไม่เคยห้ามเลย
แต่ไม่กดไลค์เฉยๆอย่างนี้เหรอ
ใช่เราไม่ห้ามอยู่แล้วเขาแต่งสวยของเขาสวยเซ็กซี่ส่วนเราก็มีเขาเรียกว่าอะไรคอยชมผลงานเขา
เออ
หรือว่ามี limit ให้กับน้องออมไหมคะว่าเซ็กซี่ได้เท่านี้ประมาณนี้อะไร
ประมาณไหน
ไม่มีเป็นความสุขของเขาค่ะเป็นความสุขของเขาที่เขาแต่งตัวสวยถ่ายรูปออกมาสวยคือต้องบอกว่ารูปเหล่านี้จะสวยหมดเลย
เออ
ใช่ไม่ห้ามไม่ห้าม
อ่า
ความสุขของเขาแต่ว่าแค่หลิงกดไม่ลงเฉยๆครับ
เอ้ย
ไม่ชอบให้น้องแต่งเซ็กซี่
ผม เปล่าแค่กดไม่ลง <chuckles> แต่ว่าคือน้องแต่งเซ็กซี่ก็ย่อมได้อยู่แล้วใช่ค่ะย่อมได้ไม่ห้ามนะ
อ่า อ่ะโอเคค่ะ
ครับขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ